ไปละโอ้ แงะ แลน
We were brothers,
เราต้อง
เยสนี่มัน
prototype commanders in the emerging
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า
กดอ่านแล้ว
field of psychic warfare.
อ่ะแล้วอ่ะแล้วอ่ะแล้ว
เย
I was the favorite.
ส
โอ้ยเฮียน่ากลัวเฮ้ย มึงเปิดไฟได้
I gave them what they wanted.
ปะ
ไม่เปิดเปิดทำไมไอ้เหี้ยจะกลัวอะไรเนี่ย
ฮะโอ
They say the synchronicity with my mother made me
้ โหโอ้โห นี่ อาม่า
homicidal.
เหมือน Silent Hill เลยว่ะ
โอ้ Silent Hill แบบ
He was the first prototype. His enhanced reflexes made him
แล้ว ปบ
an unstoppable killer.
โอ้
When my brother found me,
โห โอ
he put a
นี่มัน
้ เฮ้ยแม่งกูกลัวจริงนะเนี่ย
bullet in my head, but our psychic link never broke.
เล่นเกมจะกลัวอีกเหรอ
Like a curse,
เล่นซอมบี้ไม่ได้เนี่ย
bound by blood.
ซอมบี้มันเป็นสิ่งที่ตายไปแล้วเว้ย เฮ้ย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 อะไรอะไรอะไรหมุนหมุน
อะไรหมาหมุนไง อย่ากรีดนะมึง กูเลิกคบจริงๆด้วย
หน้าหน้า โอ โอ
เยสนี่มันคุณน้ำนี่
อามอน อาม่า ฮะ
เยสแม่งหลอน
ร้อนอะ ไอสัตว์ตกใจ
ถ้ามันหันมากูตกใจอยู่ไอเดียไม่เท่าไหร่ แม่ง
โอ้ยเดี๋ยวเบาเสียงหูฟังก่อนสะดุ้งเล็กน้อยขนลุกเลย
ในหว่า ไม่ใจเลยว่ะ
โอ้โหเลือดสาดเต็มจอ
เอส mission complete แล้วใช่ เยสมันต่อยอ่ะ
อ่า
จัดเด้
นี่เนื้อเรื่องอันนี้น้องชายใช่ไหมวะ ไม่รู้อ่ะไม่รู้เนื้อเรื่องอะไร เฮ้ยเปิดซับไตเติลยังอ่ะ ไม่รู้อ่ะ
ไม่น่า
เดี๋ยวดูเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดู เอาพวกสิง
เยส
โอ้โห
นี่
บ้า ค่าทหารเว้ย เซอร์ไพรส์ อ๋อนี่เป็นการเล่นเกมครั้งแรกของพวกผมนะฮะเรื่องของเรื่องเกมนี้ไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะ
อ้าวถ้าไม่เคยเล่นมาก่อนกูจะเล่นทำไมวะ
เอานี่เป็นการ co-op ไงเออ
อ๋อเหรอ
อย่าลืมนะครับสนับสนุนของแท้ด้วยนะฮะ
อะไรวะมีแสงด้วย นั่นมันแหวนมุงโกเล่
เอาเลยตามบายเลยเพื่อน
เอ๊ะหยิบมันขึ้นมา มันคืออะไร
I agree we must escape, but for her?
อืม
เย้ กูมีมือด้วย
อันนี้ฮะอันนี้นะฮะ อันนี้ใครเนี่ยเอากดพี่กดผิดเธอผิด ไม่ทราบว่าคุณคือใครฮะลืมถามชื่อนะฮะ
เย้กูปล่อยพลังได้ด้วย
ทำอะไรเอาเจ็บเจ็บเจ็บ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บนะนะ
อะไรเจ็บเหรอ
โดนนะฮะ
เฮ้ยอะไร
อันนี้ฮะ
ขอโทษด้วยอุ้ยลั่นอีกแล้ว
อันนี้คือ เลิกช่างเถอะ
ไปเถอะ
เฮ้ยแมนเดี๋ยวไปสับคันโยกนะ
อยู่ไหนวะ
<laughs> เดี๋ยวไม่รู้ไม่รู้แป๊บนึงเออแก้วแก้วแก้วมันบินออกมาได้วะ
มึงหลอนอะไรของมึงเนี่ย
ฮะ นายไม่รู้หรอกครับมันเป็นฟีลลิ่ง
ลิ้นบ้าบอกแต่
โอเค สิงฮะสิงเข้าไปดิฮะ โอ้โห
ใครสับไม่ได้อะ
อ่ะล็อก
กูสับไม่ได้อะ
เอา กูไปทางไหนเนี่ย สับ
สับไม่ได้โห
เอาแล้วยังไง
กดอีเหรอ
ไม่ใช่ เอ เฮ้ยทางไงวะเอาลองลงละ ลง
เฮ้ยมึงจะมางง
อุ้ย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 มีควันมีควัน
ๆเอ้ากูสับไม่ได้อะทำไมอะ
แป๊บหนึ่งนะไอตัวไปทางไหนเนี่ย เฮ้ยมันถูกทางปะเนี่ย ล่างนั้นมันอยู่ในแป๊บเดียวไม่ใช่เหรอ
อยู่ได้ตลอดเลยนะ
มันให้ยิงเปล่าเก็บปืนยิงเปล่า
อ๋อมันต้องกดค้างเว้ย
อ๋อ
เก็บ กดอะไร
ไม่รู้
โอ้มีระเบิดทิ้งด้วยเหรอ
แทงเข้าให้เจือก ปืน ได้ปืนแล้วได้ปืนเราได้ปืนเราได้ปืน
Sound off over there.
พอดีดิใครเรียกฉัน
Hello?
ฮัลโหล เฮ้ยแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะขอเปิดซับไตเติลก่อน
ตายเลยว่ะ
game setting subtitle นี่ เรื่องของเรื่องอ่านไม่ออกนะซับไตเติลนะแต่อยากเปิด <laughs>
แล้วกูจะไปยังไงวะเนี่ย ไอ้หมู
ฮะ เพิ่งได้
ไปไงเนี่ย
บูอยู่ อ้าวไม่โดน
มันต้องไปยังไง
ไม่รู้ เฮ้ย โอ้ชา headshot
แล้วเปิดให้กูดิ
อู้ห้องนี้
เร็ว
เปิดอยู่โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย อู้แมน
มึงเป็นอะไรเนี่ย
โอ้ช็อตเมื่อกี้ไงที่บอกกันนะอู้ แล้วกดนั่งตัวไหน เอ้า แล้วกดนั่งตัวไหนอ่ะเอ๊ะตัวอะไรอ่ะอ๋อตัว C เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่
อ้าวมันพังได้นี่หว่าไม่บอกกูวะ
เออ อู้ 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 อ้าว สั่งงั้น ปืนนะเอาปืน แป๊บ
โถไอพี่กระจอกช้าว่ะเร็ว
โหอะไรวะ แป๊บนึงแต่ตั้งค่าปุ่มนั่งก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับ <laughs> อ้าววงยิงเฉยเลย Control Setting
มึงรู้จักสินะ
Keyboard Control เปลี่ยนเป็น Control App Size Slow Motion
จบการเป็นกู
อ้าว Slow Motion อยู่ไหนเนี่ย
How quickly it all returns to you.
นี่น่ะระเบิดมีแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวกดโซโลตัวไหนอ่ะงานงอก เฮ้ยนี่มันปืน HK วาย โอ้ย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 
ไหนๆก็บอกกูมั่งดิ
หาทางออกอยู่ เดี๋ยว ตั้งโซโล่เดี๋ยวมันก็บอกนะ solo version ค่อยไป นี่ jumper เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนมันบิงได้ น้ำก่อนน้ำก่อนเลยน้ำก่อนเลยเดี๋ยวเจอของดีน้ำ <laughs> ก่อนเลย <laughs> น้ำก่อนเลย เฮ้ยกดโซโล่อะไร โอ้ อะไรคลิกดอ อะไรขวางทำไมหลบสิโอ้
มึงเนี่ย
โอ้ โห low ammo อ่ะโอ้ลูกหมด ลูกหมด โอ้โอ้ สิงไม่ได้เหรออู้อู้แดงแดงอู้
ตายจะตาย
อู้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 
มันไม่มีหลอดเลือดที่กูดูหรือไงเนี่ย
ฮะไม่ถ้าเกิดจอแดงก็ถ้าเกิดจอแดงสุดก็ตายเลย แค่แหละ นะตามที่ได้อ่านมาหรือเปล่า เพิ่งเล่นเหมือนกันอย่ามาถามได้ไหมเออ อู้อู้แดงเฮ้ย
ฆ่ามันดิ
ฮะไม่
มีระบงระเบิดอะเก็บไปดิ
อ๋อระเบิดกดตัวไหนเอากดไฟฉายเฮ้ยระเบิดตัวไหนเนี่ย เอานี่มีดไม่ใช่ เอระเบิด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 จีป่ะ เพียงได้แล้ว
เย้ สิงได้แล้ว เก็บยังไงวะไอ้เลือด
เออฆ่าคนแล้วเก็บนะฮะเออ
นี่ชนเลยเหรอ
ไม่รู้สิ เออหัว มั่วแล้วมั่วแล้วเออมั่วแล้ว เอาโทษที่ยิงผิด
เกือบตายแล้วพ่อ
เอา โหสิ่งล่างเขาต้องเกือบตายอีกเหรอ อู้อู้จอแดง โอ้
อะไรวะ
นี่มันห้องอะไรอ่ะ
เจาะให้เรา
โอ
ไม่รู้เว้ย้
แล้วทำไมปืนมันมาอยู่ข้างไอเนี่ย ข้างซ้ายอ่ะ
ผมอยู่ข้างขวาไง
เฮ้ยปืนต้องอยู่ข้างขวาดิเอ๊ะกดอะไรอ่ะเอามีด กดทุกปุ่มเลยอ่ะ save แล้วโอ้โอ้
เอ๊ะเจอแล้วเว้ยแม่ แม่ อยู่ไหนแม่ไปด้วย
โอ้เพื่อนกูไม่เคยกลัวเฮียอะไรเลย ช่วย
แม่อยู่ไหน แม่ไปไหนแล้ว
โอ้โห
แม่กูไปไหนแล้วอ่ะ
ไม่รู้แล้วนะฮะ เฮ้ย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 
เหรอ
อู้หูหูหูเลือดแล้วทำไมเลือดเดี๋ยว ทำไมเลือดมันไหลขึ้นน่ะ
มันไม่ไหลลงไง
เฮ้ย บางเกมมึงก็ทำหลอนปะ
มึงงงอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยมึงนำไป ก่อนเลยเดี๋ยวมึงเจอของดีเว้ย
Take care with your flashlight. It will give you away.
โอ้ยเหี้ยตกใจอะไรวะ นะฆ่ามัน
เย้
โอ้โหเว้ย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  กระสุนพันน่ะ โอ้ยิงให้แม่นหน่อยเต้เขาตรงเคาน์เตอร์ก็เล่นมาบ่อยแล้วนี่โอ้ เนี่ย เอ้าไม่โดนกูว่าแต่เขา ปืนมันนิ่งว่ะ โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยขวางยิงหัวแม่งเลย โอ้ยอ่ะ
กดปาระเบิดตัวไหนวะ
ตัวอะไรวะตัวจีตัวจี โอ้โคตรโดนเลยวะ ฝ่ายนะโฮอ้าว
ตกลงระเบิดกดตัวไหน
ตัวจีไง กดไม่ได้เหรอ
ไอไปทางอื่นดิเกะกะเว้ย
โอ้ โหระเบิดโอ้แดง เดี๋ยวใจเย็นจะตาย
เฮ้ยอะไรวะ
อะไร
ใครยิงกู
จะไปรู้เหรอ โอ้โหลูกสองลูกสอง โอ้เฮดฮันเตอร์โอ้ยเฮ้ยอะไรโอ้โหเผาขน โอ้เฮ้ยสไน
ยิงกู
เจ็บ
ไหน
ไม่ทันแล้วมั้งแมนหมดแล้วล่ะ ขอลูกซองลูกซองลูกซอง มางานหยาบ เอาตาย ไรฟะมีปืนอะไรจริงๆไหมเนี่ยจากลูกซอง เก็บกระสุนกัน ทิ้งปืนเนี่ย โอ้104 นัด
นี่ลูกซองเจอกันหน่อยมึง
F1 collection อะไร อ๋อ collection อะไรสักอย่างเลย นี่เราเล่นกันแบบง่ายๆนะฮะ นี่ลูกซองปืนพก ซึ่งไม่เคยใช้ปืนพกเลย นี่อะไร
แล้วอ่ะ
เปิดแล้ว
ขึ้นได้เลย
อ๋อ โอ้ระเบิดมือโอ้เยี่ยมขอบใจปืน
เฮ้ย
อะไร
มีฟันด้วยหมู
อะไร โอ้โหควัน น้อยหน่าเหรอโอ้โห แล้วจะขวางหาพี่เลยฮะ
ยิงเลยเว้ย
อ้วโดนด้ามมือกระแทก โอ้ยตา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 ยโอ้แดง โอ้จะตายจะตายจะตาย นี่มันเขาเอาดิวตี้หรือเปล่า เอา นี่ก็ น้องชายฉันนี่ขวางกระสุนทุกดอก
ไม่เข้าใจใช่ไหม
ไม่เข้าใจเฟย
เฮ้ย
โอ้โห
หมอทำไมหมอทำไม
แหม
หมอทำไมหมอทำไม อยู่ไหนอยู่ไหนออกมา
มีหนู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ อะไรวะ เมื่อกี้เหมือนมีเส้นประสาทขึ้น เฮ้ย ทำไมกระป๋องมันบินได้วะ เนาะอันนี้ก็ไม่สนใจกูเลย
นี่ฆ่าแม่งเลย มึงเป็นใคร
โอ้เอ้ย
ไหนออกมา
โอ้โห ช่วยกูกลัวกูหน่อยเถอะ <laughs> นี่อันนี้อะไรระเบิด นี่อะไรอ่ะโอ้ยปืนแชงเกียว โอ้ย อ้าวไปไหนอ่ะ
รู้สึกเมื่อยนิดหน่อย ไปไหนต่อพ่อ พี่ ไปทางไหนอ่ะมึงไม่นำอ่ะ
จะไปรู้เลยเพิ่งหัดเล่นเหมือนกันเออ ใครนำมาล่ะ
นำมา
เออไปทางไหน ทางนี้เหรอไม่ใช่ เอามาผิดทางกันหรือเปล่า ล็อกสินะเอ๊ะ เอา มีแมปบอกไว้เนี่ยไม่มีไปทางไหนเนี่ย เอา เอ๊ะ เอา
ปิดแม่งเลย
เฮ้ยพี่กูทำไม กูยังกลัวอยู่เนี่ยโอ้ยเลือดเร็วเนี่ย
ไอ้ห่าเอ้ยเจ้าบัวไปไหนเนี่ย
โอ้โห ไม่เจอกับกูนี่
ปิดแม่งเลย แหมกูเจอยิ่งกว่ามึงอีกหมู มันนำทางให้กูเมื่อกี้เนี่ย
โอ้นั่นแค่นำทาง เนี่ยคันโยกขับได้ปะ เกะกะตบ
มึงเป็นคนสับไม่ใช่เหรอ
มันไม่มีอะไรให้กดอ่ะมันเอาให้เอามันเอาอะไรอ่ะ ระเบิดทำอะไรอ่ะเฟี้ยงอะไรอ่ะ เอา ทำอะไรอ่ะ
ยิงคุยเล่นสนุกดี
โอ้ทำ
เฮ้ยคุณเป็นรู้เลยอะเจ๋งว่ะ
มันทำสวยดีเนาะ แล้วทำอะไรอ่ะ เอา ยิงเล่น อ่ะฮะแล้วก็หลงกันนะฮะไปทางไหนต่อวะ เอ้ย
พังแม่งเลย
เอ๊ะนี่ทำอะไรอ่ะอ๋อ ปิดประตูขังไอ้เมน
ไป
<laughs> อ้าวมันเปิดไม่ได้ห้ามไปทางนี้ปะ เจอทางปะ
นี่ประตูนี้ไงโง่จริงเลย
อ้าว นี่ไง ปลิว ปลิว โอ้โหโลอิงอะที่นะ โอ้ยิงไปลูกยิงลูกยิงยิง โอ้ยลายเท่ดีว่ะ เจ็ด The Q The Q โอ้ อะไรเนี่ยอะไรอะไร
อ้าวแล้วทำไมกูกลับมาเป็นร่างคนอ่ะ
ไม่รู้นะจะเจออะไร เอาอยู่ไหนเนี่ยเออ
โอ้ยปวดคอเลย เล่นไงหมูแน่
ยกมันยกมันนั่นแหละ
ดูว่ากูผิดไม่ได้ ที่นี่ฆ่าตายหนึ่ง
มันนะคะตามันมีแถบไอ้นี่เฟยเขาเรียกอะไรอะ แถบเวลาใช่ปะ ลูกซองเหรอไม่เอาอะ งานไป อุ้ย
เอามึงไปไหนเนี่ย
อยู่นี่ข้างหลัง ไม่ใช่จะยิงตกโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ยใครปาระเบิดยัดใส่หน้า โอ้โหโอ้โหโดดโดดมา เอานี่ไปกินอย่างนั้นอ่ะเอาเฟียงระเบิดไม่เอาโอ้โหโดนเด้อ น่าตายวะแม่นเว้ย เออขอบใจขอบใจโอ้โหเกือบเกือบเกือบ
กูขอแล้วกัน
อ่าฮะ เยส เพื่อนกูนี่มันโหดเว้ย โอ้อะไรมัน
ไอ้มึงซ่อนทำไม กดไลค์กดอีใช่ไหม
ทีอะไร เฮ้ยเปลี่ยนแม็กอยู่ใจเย็นโอ้โห เฮ้ยระเบิดเดี๋ยวเดี๋ยวเออ
ฟ้าไอ้ มึงบ้าอะไรดิก็ระเบิดตุมตาม กลับมาโยก
เอาสับเองก็สับได้ไหมเลอ ทางไหนอะ เอ๊ะ เอ๊ะ โอ้ปืนปืน ปืนเอา เอาเฮ้ยแล้วไอ้ออกมาบูคนเดียวนะไปไหนผิดทาง
เอา
โอ้ย
ไม่บอกกูอ่ะไม่รู้ขอโทษ
หืมหืม
ตายแล้วอ่ะ
โอ้โอ้เอา ตั้งหลับ เอาโอ้โห
ระเบิด
โอ้โห โอ้โหไล่ยิงยิง เฮ้ยเดี๋ยวลูกหมดเอื้อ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 โอ้โหเจ็บเจ็บอู้เจ็บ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  โอ้โห โอ้โหนี่ โอ้โหกราดกราด อู้เจ็บ
กูขอแล้วกัน
โอ้เจ็บ หืม ยิงเป็น counter shooting เลย เฮ้ยอะไร
หลบสิจะเก็บเลือดทุกตาเลย กดอะไรนะกดทีใช่ไหม
ทีอะไร
ปาระเบิดอ่ะ
ตัวจีเฮ้ยเราเฟี้ยงกันตรงนี้ โอ้โห ไอ้นี่ เอา ทำไม เก็บศพดิเออเก็บศพเก็บศพ เปิดได้ปะเปิดไม่ได้
ไอ้ยี่นี่ลีลาหลบกูยิงตายเลย
เอาอะไรเราข้างล่างมันไปได้เหรอ
กลับเป็นคนอีกแกเซ็งจริงเลยโอ้ดูปืนดิ
ปืนเลยลูกซองก็ไปเก็บศพมาไงเห็นเนาะ มีศพให้เก็บอยู่อันนี้คาลงไป เฮ้ยอะไร ว้าว
เก็บศพแล้วได้เลยวะ
ไม่รู้แต่กูเก็บได้หัวกะโหลกมาอันนึง หัวกะโหลกอะไรไม่รู้น่ากลัวสัส
ไปไหนต่อพี่
ข้างบน หรือเปล่าอย่ามาถามคน เล่นกับเพิ่งเล่นด้วยกันเนาะ ปึ๊บไปนำกันเลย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  เฮ้ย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  เฮ้ยมันมืดอ่ะ
มันไม่สว่างไง
อ๋อไฟฉายก็มีเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไหนวะ
ไหนอะแมน ไหนบอกไม่กลัวแล้วไงนำไปดิเออนำไปนำไปนำไป นำไปเฮ้ยรอกูด้วยดิ
กูจะทิ้งมึงไว้ข้างหลังกูเถอะ
โอ้
เอาไปไหนอะ
เฮ้ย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 
หาทางไปอยู่
ให้อยู่เหมือนกัน เอตัว ทางนี้ปะ เฮ้ยทางนี้เราเพิ่งมาเมื่อกี้นี่
เออไปทางนี้ดิ
นี่งี้ปะ
ไงไหนอะไอ้เหี้ยแป๊บ เอามาทางเดิมกลับมาทางเดิม งงเลยสัส
เอา
เอ้า มันกลับมาที่เดิมอ่ะ
ไม่รู้เล่นอยู่ด้วยกันโอ้ยเหี้ยน่ากลัว
เอาแล้วมึงโดนแล้ว
ไอ้ กูเปลี่ยนเกมแคสได้ป่ะ <laughs> บางทีนะ
เอาแล้วมึงเอาแล้ว
แล้วมึงจะปิดไฟเล่นทำไมเนี่ย เอาเฮ้ยประ
กูถอยหลังก็ได้
ตูมันปิดเองอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยกูฉลาดไอ้สัส
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรอะ
ไหน
เอ้าไม่เห็นนะ โอ้
ไหนอ่ะกูเดินถอยหลังอยู่
เฮ้ยถึงเลยหลังดิกลัวแล้วเว้ย โอ้อ้าว
เย็นมีไฟด้วย
กูนั่งไปก็ได้วะ โอ้ออน
ไฟไหม้โอ้โหเร็ว
อะไรอะ อุ้ยเจ็บ โอ้ยอะไรอะโอ้ย อะไรวะ
ๆไฟใส่ไฟไหม้
โอ้ยอะไร กราด แล้ว
กูถึงแม่งเลย
เอาเฮ้ยสิ่งได้ด้วยเหรอ เออเว้ย
เจ๋งเลย
แล้วทำไมภาพมันโอ้ มีแสงสว่างมีแสงสว่างก็เจอศัตรู โอ้ย ทีมงาน ยิงผ่านลูกกรงไม่โดนสักนัดโคตรแม่นเลยกู
มึงเป็นใครเนี่ย
โอ้ยโอ้ย frame rate ตก frame rate ตก frame rate ตก โอ้เดินแหลกๆไงวะ กด slow เหรอ
อ้าวกดอะไรอ่ะ เรากดอะไร
สี่ป่ะเฮ้ยไม่รู้อะ ปรับปุ่มใหม่แล้วปุ่ม slow มันหายอะตัว T ป่ะอ๋อ ตัวอะไรไม่รู้อะปุ่มมันหายไปแล้วอะ แล้วมันยิงอะไรวะ โอ้พี่มันเกิดไม่เคยยิงเหรออ๋อติดลูกกง
หาเว้ยเร็ว้
โอ โหแต่โดนก็เจ็บเหมือนกันนะเราไม่ได้แบบมีพลังจิตนะ มีแค่ปืน โอ้โอ้เจ็บเฮ้ยไปงี้ได้ด้วยเหรออ้าวเนื้อไปได้ปะโถ
กูมาเก็บกบ
โอ้แล้วไปยังไงอ่ะ โอ้ยโอ้ย โอ้นี่ก็ยิงแม่นจังเอาขวางลูกกระสุน อะไรอะ สิ่งได้ปะ
ไม่ได้วะ
ไอ้นี่หมดเหรอพลังงานหมดเหรอ โอ้ไปทางงี้พ่อมึงเอ้ย อ่ะ เออ ไปเปิดจะเจอเฮียแล้ววะ
ไปเลยเว้ย นำกูมาก
โอ้นี่ไงนำเลยจอแดงเลยกู โอ้นี่อะไรเนี่ย
จบ
ลูกซอง
เฮ้ยตัวอะไรวะ
เฮียอะไรเฮียอะไร
ตัวอะไรก็ไม่รู้
กูถือลูกซองอะไรงั้นอะ กรีด
ไปไงต่อ
เดินผิดทางขอโทษ กรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยเอาระเบิดไปกินอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ กูว่าปืนกลดีกว่าลูกซองมาให้ work เลยวะ อุ้ยเอา โห เฮ้ยอะไรอะทำไม เฮ้ย อะไรเมื่อกี้มันเห็นอะไรแวบๆว่าแมน ไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นเลย
โอ้โหโอ้โห ทำไมถึงไม่เห็น โอ้ย slow ไม่ได้กดโอ้ยโอ้ย โอ้ยอะไรอ่ะเอายิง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 ที่ลูก โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรมันเกิดคืออะไรขึ้น
มึงดิก็กูอ่ะ กู
โอ้ยโอ้ยอะไรอ่ะ
อะไร
โอ้ยอะไรอ่ะ โอ้ยโอ้ย เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ อ้าวปลดล็อกอะไรเนี่ย เฮ้ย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  อ้าว
ตกใจกันเกินไปหรือเปล่าวะ
โอเคนะฮะก็จบ mission แรกแล้วตอนไหนเนี่ยเออ
กูยังไม่มันยังไม่
อ่า
สะใจเลยอ่ะจบแล้วเหรอ
เออเอาไว้ต่อคลิปหน้าเนาะ
อะไรวะ
นะเราดูต่อคลิปหน้าแหละ
โอ้
อ่ะเจอกันคลิปหน้านะครับ
ไม่หลอยนะ